มีแล้วเด้อครับปูปูหิน
แม่น ส่ำ
ปูหินปูไอ้น้ำห้วยน้ำหองน้ำภูเขาเนาะเพิ่นเอาไปลาบบ่แนวนี้เอาไปลาบ
แม่นลาบก็แซ่บ
เอาไปลาบเด้อครับเนื้อมันจะหลายเนื้อมันหลายกว่าปูนาบ้านเฮานะอ๋อติโทเห็ดผึ้งอีหยังเนาะครับเนี่ยขาวๆ
เห็ดผึ้งไข่ค่ะ
อืม
เห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งหวานเพิ่นเอิ้น
เห็ดผึ้งไข่ผึ้งหวานบ่เคยเห็นนะครับไม่ซื้อแปลกๆทางนี้เพิ่นจะบ่แปลกแล้วครับเพราะว่ามันเห็ดทางนี้มันหลายป่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับมีหลายเห็ดอยู่นี่ก็เห็ดผึ้งคือกันตัวนี้จักอย่างเดียวครับผมจักแต่เห็ดอันนี้เห็ดกอแดงตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์นะครับมันจะสีสันเอกลักษณ์ตัวนั้นก็แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
หอดอกบานมันเนาะป๊าดดอกบักใหญ่เลยบรรยากาศตลาดบ้านหนองแสงครับมื้อนี้เป็นซีมินเม็ดบัดนึงเนาะครับเนี่ยเห็ดเห็ดมันไหวแล้วบ่ครับช่วงนี้
นี่คือจะวายแล้วจ้า
อ๋อมันออกหลายออกนานแล้วเนาะครับเนาะแต่เห็ดเพาะยังแก่บ่ล่ะ
ก็มีแก่มีอ่อน
อืมสมพ่อช่วงนั้นผมมาเห็ดหลายหลาย
ตัวนี้มันจะเริ่มมีแล้ว
อ๋อมันเริ่มจะเบิดแล้วครับช่วง
ดอกมันดอกบะแดดเด้มันก็เริ่มจะอัน
ครับ
ฝนแรงฝนก็บ่
อืม
ถ้าต้นถ้าแดดก็ออกอีก
อ๋อทางนี้ฝนมันตกดีที่สั่นทางบ้านผม
หลายมือได้นี่
แม่นบ่ <laughs> ทางบ้านฝนไว้ฝนบ่มีเลยครับทางบ้านผมทางผม
ถามซ้ำนี่ละ
อืม
แห้งก็ไม่แห้งคอยก็บ่คอยซ้ำนี่
อ๋อ พอกระเทือนเนาะแม่เนาะ
โอ้ยสิไปใช้กันยาก
<laughs> พอไปยากมายากพอแต่เจนเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้มันตกสามสี่มื้อแล้ว
มันสิเป็นน้ำมันก็บ่เป็นจังซี่
ครับ บ่พอสิน้ำหงย้อน
เจ้าอย่าอยากตกเขาจังซี่นั่น
อืม
มักอยู่จากจากจาก
<laughs> กันแบบนี้ก็ไปยากมายากซื่อเนาะครับเนาะ
โอ้ย
พอแต่เปียกแต่ซุ่ม
มาหยากเออจังซี่ละสามมือแม่
ครับ เออมันตกอยู่ประมาณนี้
แม่น
ฝนตกหลายมื้อแล้วครับทางนี้แต่ว่าเพิ่นว่ามันตกบ่แห้งนะมันตกพอแต่รำคาญนะครับตกพอส่ำหนึ่งเห็ดมันก็จะเริ่มไหวไปจักหน่อยเห็ดป่าก็บ่ค่อยหลายครับช่วงนี้นี่เด้นี่ไอ้เก่งนี่งามอยู่ตัวนี้
แม่นเห็นเรางามงาม
อ๋อติโทเห็ดผึ้งอีหยังเนาะครับเนี่ยขาวๆ
เห็ดผึ้งไข่ค่ะ
อืม
ผึ้งไข่เห็ดผึ้งหวานเพิ่นเอิ้น
เห็ดผึ้งไข่ผึ้งหวานบ่เคยเห็นนะครับไม่ซื้อแปลกๆทางนี้เพิ่นจะบ่แปลกแล้วครับเพราะว่ามันเห็ดทางนี้มันหลายป่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับมีหลายเห็ดอยู่นี่ก็เห็ดผึ้งคือกันตัวนี้จักอย่างเดียวครับผมจักแต่เห็ดอันนี้เห็ดกอแดงตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์นะครับมันจะสีสันเอกลักษณ์ตัวนั้นก็แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
หอดอกบานมันเนาะป๊าดดอกบักใหญ่เลยเพิ่นขายจังไดล่ะครับเป็นถุงนั่น
ถุงละร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเห็ดกอแม่งามงาม
งามเนาะ
งามอีหลีครับนี่เห็ดกอเห็ดอันนี้ช่วงนี้มันก็อยู่ประมาณนี้เด้อครับมันบ่ค่อยหลายปานใดอะอาหารมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนี่ตัวนี้เพิ่นนึ่งให้นำเนี่ยเพิ่นนึ่งแล้วตัวนี้
ไข่ถุงละร้อย
เห็ดไข่เห็ดไข่แม่ภาษีว่าเห็ดไข่จังไดเห็ดข่อยนี่แม่ <laughs> ถุงละร้อยครับนี่ครับ
เรียบร้อย
อืมปูนา
ปูนาถุงละเก้าบาทจ้ะสามถุงห้าสิบ
กำลังอืมกำลังออกไปเอาไปดองซ้ำเนี่ย
แม่นดองก็ได้เอาไป
เห็ดฝ้ายว่าเพิ่นขูดออกให้นำ เอาอีกแล้วให้แต่ข่อยกินแต่เห็ดเลย
ขอฝ่ายเลย
ตัวนี้พอฝ่ายร้อยหนึ่งบ่ครับ
แปดสิบบาทก็ได้
แปดสิบบาทอ๋อ
แม่น
มันคือเลียดลมมันออกดีแท้ว่ามันซุ่นซีนสุญญากาศให้ ทั้งๆที่มันเลียดเอาบ่ครับนะ
เฮ็ดได้เองนี่ล่ะลูกบ่ได้เครื่องเรียนหยังดอก
โอ้เฮ็ดเอาเอง <laughs> เฮ็ดเอาเองแต่ว่าหันติดแอดแมด ไล่อากาศออกอย่างดีเลย ช่วงนี้เห็ดมันก็จะไหวจักหน่อยเด้อครับเพราะว่า
แม่นตรงนี้มันจะว่าแล้วมันจะมีอ่อนมีแก่จ้ะเพราะฝ่าย
อืมมันแก่
นะ
มันสิมีชุดงวดที่สองอยู่บ่แม่บัดนี้
มันเบิดแล้ว
เบิดเลยบ่ครับบัดนี้โอ้
แม่นต่อไปก็สิเบิดเลยแล้วล่ะลูก
เบิดแล้วเบิดเลยเลยเนาะ
แม่น
หรือว่าจะมีเห็ดปวกอยู่บ่จ๊ะ
เบิดฤดูแล้วจักหน่อยก็สิเฮ็ดปวกพุ่นล่ะบัดนี้
เนาะเห็ดปวกมันจะมีชุดสองอยู่เนาะเห็ดปวกเนาะ
แม่นเห็ดปวกชุดสองเห็ดละโงกก็มี
ครับ แต่ว่าเห็ดเพาะเห็ด ซัมมะปีเห็ดธรรมชาตินี่คือสิไหวไปเลยแล้วนะครับ
แม่น
เห็ดเพาะมันก็จะแก่เด้จักหน่อยเนี่ยมันแก่
อ่อนมีแก่ไปมันโดนแล้วมันออกมาหลาย
อืม ครับมันออกมาหลายเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่ามันออกนานกว่าหมู่อยู่เห็ดเพาะ ถ้าเป็นเห็ดแนวอื่นเนี่ยแค่บ่เกินสองอาทิตย์
สามมื้อเห็ดเพาะ
อืม ถ้าเป็นเห็ดปวกแห้งสามสี่มื้อนี่เฒ่าแล้ว
แม่นสามมื้อเฒ่าแล้ว
แม่นครับก็ยัง ได้ขายเฮิงกว่าหมู่ก็แม่นเห็ดเพาะเด้อครับช่วงนี้
แม่นเห็ดเพาะนี่ล่ะได้ขายโดนกว่าหมู่
ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่ อืม ของกินธรรมชาติบ้านเฮาก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมัน อีเด้นี่เห็ดขมนี่ คันแม่บ้านมาเอาอีกเด้นี่กินแต่เห็ดขม แม่เฮ็ดถุงเท่าใดครับ ห้าสิบบาทเด้อครับเพิ่นต้มให้แล้วอย่างดีเด้อพี่น้องพุ่นนะ เก็บได้นานถือไปไกลได้พร้อมเพิ่นแช่เย็นมาให้ครับเย็นๆบ่เน่าบ่เสียง่ายดอก บักหอยหอม แต่กี้ผมก็ไปเลาะไต่ครับเนี่ยม่วนตัวไปไต่บักหอยหอมเนี่ย มันออกกลางคืนนะครับไปไต่เฮาไปไต่กลางคืน ไต่เห็ดไปนำไต่บักหอยไปพร้อม ของกินบ้านเฮาก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับบักแง้วบักหยังบ่เนี่ยนะบักแง้วบักนัด เป็นเห็ดเป็นหยังมันไหวไปแล้วนะครับมันจะเริ่มเบิด เบิดฤดูกาล
นั่นตัวจังอยากไปเว้ยพ้นลงนี่ยังสิอยากไป
บักบวบบักหอยบักหยังบ่เนี่ยโอ้ยบักบวบเพิ่นคืองามแท้นะ
หอยขีกระต่ายได้ผมซื้อหอยขีกระต่ายเมื่อ
หึ กระต่ายซั่นบ่นี่
แม่น
โอ้ หายากแล้วเด้บักหอยอันนี้แหม บ้านเฮาก็มีแต่หอยเชอรี่แล้ว
แม่นอันนี้หอยขีกระต่ายเนาะ
อืมเอาไปเฮ็ดพันธุ์มันนำแน่เนี่ย เอาไปปล่อย
มันเป็นยังไงมันสังเกตยังไงขีกระต่ายบนขีกระต่าย
เขาเจ้าเบิ่งปากมันบ่
แซ่บเด้อค่ะ
บ่
หอยกระต่ายนี่มันสิแซ่บมันจะออกรสหวานๆ
เบิ่งปากมันนำเบิ่งก้นมันนำ ถ้าหอยเชอรี่
จากแล้วผมก็เบิ่งบ่ออกเชอรี่กับขีกระต่าย
มันจะปากกว้างเนาะครับเนาะมันจะปากกว้างปากบาง
อันแมนเชอรี่มันสิปากกว้าง
ปากกว้างปากบางอืม
กระต่ายมันสิบ่ปากกว้างบัดนี้เชอรี่มันสิบ่บ่บ่ บ่ลายตัวนี้มันลาย
อืม ปากมันเห็นบ่มันอยากหนากว่ากันนะเชอรี่มันบาดมือเร็วเด้ บาดมือเร็วๆ
ฝากก่อนเด้อว่างไว้นี่ล่ะ
<laughs> โอ้เห็ด
มีผู้ใดบ่หัวใจเนาะมันนี่เนาะ
เห็ดบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องครับ
มันสั่งไว้แล้ว
เริ่มเบิดเริ่มไหวละ พี่เพิ่นเฮ็ดดีดีว่ามันซีนสุญญากาศ ตลาดบ้านหนองแสงครับเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์เด้อพี่น้องครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า ไปจนถึง ไปจนถึงบ่ายสามโมงครับซ้ำกันกับตลาดช่องตะอูเด้อครับ บักแตงไทยแตงสุกเพิ่น ตากฝนปีเฮ็ดทานเฮ็ดกอ เฮ็ดทานเฮ็ดผึ่งตัวนี้ เฮ็ดผึ่งครับเฮ็ดผึ่งทาน เฮ็ดผึ่งทานเฮ็ดกอเฮ็ดหยังโอ้ยฝนรินบัดนี้ ฝนรินฝนริน ฝน ผักน้ำผักกูด มาเมื่อนี้เฮ็ดบ่ค่อยหลายครับมันเริ่มไหวแล้วครับเฮ็ดมันก็จะเริ่มเบิดไปตามฤดูกาล เฮ็ดเซาออกแล้วทั้งนี้ <laughs> อืม ครับยังพอได้กินแต่เฮ็ดเพาะเนาะครับเนาะ มันต้องแดดๆเอาๆจังหน่อยเพราะว่าเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดละโงก เป็นไข่ครับไข่ตุ๊กปุ๊ก ก็ยังพอมีครับแต่ว่าก็บ่หลายเด้อ ก็บ่หลายนะ
ไปล้วนๆแล้ววะ
ฝ่ายล้างให้แล้ว
ตัวนี้เขาขายโลเท่าไหร่ครับ
<laughs>
ร้อยห้าสิบล่างแล้ว
เฮ็ดฝ่ายล้างแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อืม เพิ่นล้างให้แล้วเด้อครับแบบง่ายๆเลยเมื่อฮอดนี่ไปแกงแล้วนี่ต้มแกงเลย เฮ็ดเปาะ ถุงใหญ่ร้อยเนาะครับเนาะอืมถุง
ได้บ่ล่ะแกงกินหน
ถุงใหญ่ถุงละร้อยครับถุงน้อยห้าสิบบาท มาช่วงนั้นอู้คือคักหลายเฮ็ดเพิ่นเทเป็นตะม่วนตะม่วน
มีหยังล่ะคือหอดีแท้เนาะนี่
ผักน้ำผักกูดจ้าเนี่ยห่อเพิ่นไว้
พักน้ำ
ห่อไว้มันจัง มันจังสด
กูดคือกันค่ะแม่
น้ำมีหยังแม่
สดงามๆ
อันนี้น้ำผึ้ง
น้ำเพิงขวดเท่าไหร่หั่น
ขวดละร้อย
ขวดละร้อย
อืม
ขวดใหญ่กับขวดละสองร้อย
ผึ้งป่า น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งแท้ขวดละหนึ่งร้อยบาท
มาสิว่าซื้อน้ำเพิงนี่แต่ว่าหั่นหาก่อน ให้เราะสักก่อน หามีผู้ถูกใจ
หรือขวดใหญ่
อืมขวดใหญ่ขวดใหญ่เท่าใดกับคนขาย
ต้องหา
แน่ แฮงเพราะเอาขวดใหญ่ <laughs>
คนมาตื่นเสือเลย
โอ้ ครับ น้ำผึ้งอ๋อนี่บ่ครับตั้งแต่การข้าวเดือนสี่เดือนห้าพุ่น
ไปสร้างสลอมอยู่เดี๋ยวสลอมมาใส่ใส่
อืม อืม
สะสามยามเด้อ
ครับ น้ำผึ้งผึ้งแท้ตั้งแต่ข้าวเดือนสี่เดือนห้าเด้อครับ ยังอันนี้อยู่บ่ทันถือฝนจักเทื่อแม่เรา
มันหยังก็แม่หัวเสือ
อุ้ย
มือเสือ
ต้องไปปาดซะแล้ว <laughs> มันไงปาดมันอีหยังเนี่ย โอ้หัวเดียวนี่บ่แม่นสิบโลพุ่นบ่นี่
เจ้ายกบ่ขึ้นไป
บ่ขึ้นแล้วเนาะ มันสิพาค่อยล่มเด้ มันมือเสือ
คนละแนวบ่
เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินแม่
มันนี่หยัง
มันมือเสือ
มันมือเสือเด้อพี่น้อง
โอ้ยโพดโพ
โอ้เบิ่งมือมันติมือคือเสืออีหลี
เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินก่อนแม่เนี่ย
ก็ย้อนเพิ่นเอิ้นมือเสือ
โอ้ยก็ไปฝานฝานดอกกันนี่มันแก้ว
โอ้
อันคันมีเครื่องปั้นปั้นแล้วก็เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นขนมหยังก่อน
โอ้เอาไปต้มหวานได้บ่เนี่ยนะ
เออได้
โอ้มันมือเสืออีก
อันย่ามปลูกเฮากับป่าจังซี่ปลูกก็ได้แม่นบ่แม่
นี่แหละเอาหัวมันจังสีลูกนี่นี่เฮาเอาสวงอ่อนไปกิน
อืม อุ้ยบ้านเฮาบ่เคยเห็นแนวๆนะ
แนมเอาสวงอ่อนไปกินนี่เอาสุกๆมันมาฝังไว้นี่เป็นไว้ไว้นี่
ผมเคยเห็นแต่มันเขากำ อ
พืวงละสี่สิบบาทเบิดนี้เนี่ยเอา
ม
มันมือเสือ
สามสิบก็ได้พวงละสามสิบ
เขาบ่เคยกินได้ไหม
โอ้ยแซ่บเด้อลูกเดี๋ยวสิมาให้ซีมจักมื้อนี่แน่มันสิเป็นสี
แม่นบ่ มันเป็นสีใดแม่ข้างใน
สีดำๆน่ะนั่นน่ะ
สีม่วงบ่ โอ้มันบ่ม่วงเนาะ
ม่วงเวลาเฮานึ่งสุกมันสีม่วงอ่อนๆน่ะนะเออืแต่แต่เปลือกมันก็ม่วงแล้ว
ม่วงบ่ อ ม ครับ ทางบ้านบ่เคยมีแต่ว่าออนซอนอยู่มันหัวใหญ่ๆ <laughs> มันแปลกครับบ่เคยเห็นแบบนี้ มันแปลกมันมือเสือเด้อครับมันมันใหญ่บางคนก็อาจจะเคยเห็นนะ แต่แอดมินน่ะบ่เคยเห็นดอก พี่บักหอยเดือเรา บักหอยเดืออีกจริง
ได้ทุกอย่าง
หอยเดือหอยเดือมาเนี่ยแล้วเด้อครับช่วงนี้บักหอยเดือกำลังหลายไหม มันออกมาน้ำปลาน้ำเห็ดพี่เด้นี่เห็ดแช่เย็นเพิ่น อีหยังอ่ะปูหยังล่ะนั่น
ปูมันว่าปูอันนี้
คล้ายๆปูคล้ายๆปูหินเนาะแม่นบ่
กระ
เอ้า
กระปูหินนั่นน่ะนี่
ปูเห็นบ่เนี่ย
เขาก็ยังเห็นทางนครพนมพุ่นเนาะ
ใบได้บ่ล่ะมันบ่หนีบดอกเนาะ
ตัวนั้นมันเป็นปูแดงปูหยัง
เออนะปูแดงนี่ว่ะ
โอ้ ตัวนี้มันของบ้านเฮาเลยบ่ครับ เอ้า
โอ้ที่เขามาส่งตัวอุสุกรที่เขาซื้อไปนะซื้อใส่ของไปนะ
เออปูหินปูแดงบ้านเฮาก็เอิ้นปูแดงบ่
แม่นบ่ ตอนแต่ว่าตอนนั้นมันแพงเนาะ
ปูมาฝากเนี้ย
มัดมัดมือไปนำดึงมามัดกล้ามไปนำ
เด้อห่วย ขามันปัก
มันไม่โลก็โลสองร้อย
โอ้มันมันแล่นเร็วเลยบ่ครับ
สองร้อยอืม เห็ดเผิ่งปูมันออกแล้วเนาะปูอันนี้เนาะปกติผมว่าจะออกยามหนาวเด้
แม่นช่วงนั้นเนาะมาเกี่ยวข้าวแล้วบ่เนาะ
แม่นหน้าหนาวนะ
ตอนนี้มันเหลือมันแล้วค่ะ
แม่นบ่ครับ
มันเริ่มมาแล้วเนาะ
อืม
แสดงว่าเริ่มมีแล้วเนาะ
แม่นยามหนาวก็สิมันกว่านี้
นี่นี่
มันก็นี่แล้ว
เออผมเคยเห็นแต่ยามหนาวเนาะแม่เนาะ
เริ่มแล้วเนาะ
มันฮอดแต่มามันฮอดแต่เริ่มมา นี่แหละเด้อครับปูปูหิน
นี่ก็แม่นตัวน้อยมัน
ปูหินปูไอ้น้ำห้วยน้ำหองน้ำภูเขาเนาะ
นี่
เพิ่นเอาไปลาบบ่แนวนี้เอาไปลาบ เอาไปลาบเด้อครับ เนื้อมันจะหลาย เนื้อมันหลายกว่าปูนาบ้านเฮาอะนะ พี่เด้เห็ดเนี่ยยังมีอยู่ครับเห็ดแต่ว่าก็บ่ค่อยหลายนะ
สองร้อยจะได้คุ้มประกัน
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเห็ดหยังบุเนี่ยตลาดบ้านหนองแสงนะครับจะมีอยู่ทุกวันนั่นแหละทุกวันพุธแล้วก็วัน
ปูหน้าเก้าบาท
จันทร์พุธศุกร์ นี่เด้เนี่ย
นั่นนี่ตัวบักแดงหนึ่งปูน่า
ปูนาบ้านเฮาปะหรือปู
แม่นปูน่าน้ำมันเฮานี่บ่ครับ
ทั้งนี้ก็เป็นตัวสีแดงเนาะ
มันน้ำ
คือฝนมันออกบ่จากคือฝนมันก็ออกมาคือว่า
เออ มันอยู่ไกลผู้
มันก็แม่นความเราเด้มันอยู่น้ำพุน้ำหินมาจากน้ำมันเนามันตัวขาวๆเนาะ
น้ำผึ้ง บ้านเฮาตัวขาวๆแล้ว
ออกขาว
ตัวนี้มันออกตัวแดงเป็นเหมือนปูแดงเลย
นี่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 ว่านอกจังสิเนาะ
แม่นนี่นี่
<laughs> อันนี้มันอยู่ใกล้ภูก็แม่แล้วว่ามันเลยออกเป็นสีเข้มๆขึ้น
ตัวนี้มัน ออกสีเข้มสีแดงไปพุ่นล่ะ เห็ดบ่ค่อยหลายเนาะครับช่วงนี้มันไหวแล้วเด้อครับเห็ดตลาด
เห็ดมันไหวแล้วฝนมันตก
ฝนมันตกดู
มันนั่นคันมันแดดมันจะมีงวดใหม่อยู่
อืม ถ้ามันแดดมันออกอีกเนาะแม่เนาะมันจะมีชุดอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดสอง
ตอนนี้มันกำลังขึ้นโพ่นแล้วเด้
อืมแต่ว่าจักหน่อยเห็ดข่าเอ้ยเห็ดไข่เนาะครับเนาะเห็ดไข่ นี่เห็ดไข่นี่ครับมันสิหลายจักหน่อยมัน มันเกิดน้ำพ่นน้ำอันนี้นะเห็ดไข่มันมัก
เจ้าซื้อน้ำไหมเจ้า
มันมักเป็นดินโพ่นดินหยังไปนะครับ
น้ำไหมเจ้าเอ้ย ยางน้ำแล้ว
มันคือส่งสีจามแถวนี้ <coughs> โอ้ย
ว่ามันเข้ากับบ่
มีบักนัด บักนัดธรรมชาติหลายอย่างอยู่ครับมาเลาะให้เบิ่งแล้วเด้อครับตลาดบ้านหนองแสงมานี่จะมีสินค้าอยู่ประมาณนี้ครับว่าเห็ดมันเริ่มไหวแล้วจะเป็นปูปูหน้าเป็นเขียด ปูหน้าปูแดง โอ้ยเขียดเราคือตัวใหญ่แท้
ตัวแม่ไข่อย่างดีท้องเหลี่ยมมองๆ
โอ้ ย ปูเขียดแม่ไข่เลยดินี่ มันห่องกลางคืนเด้นี่เนาะ เพิ่นไต่แบบว่าฝนตกแล้วมันห่องนะนะ
ดูเขียดโม่
<laughs> ยามกลางคืนสนั่นล่ะครับเนี่ย เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดจังไดก่อนฮะ
ครับ
เอาไปเฮ็ดจังไดก่อนแม่กินนะ
แกงซะน้องไม่สม
<laughs> เอาไปแข็งเลยวะ <laughs> เอาไปออมไปหมกแม่เรา ไปแกงใส่ผักติ๋ว เออต้มก็ได้ถ้ามันไข่นะครับ อือต้มใส่ใบบักขามอ่อน ถ้ามันไข่นะครับเนาะมันสิไข่อยู่นี่มันท้องใหญ่ๆมีแต่เขียดตัวใหญ่ๆเขียดไข่ครับทางนี้ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อแม่เพิ่นว่าตกอยู่สามมื้อละ
แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ค่อย
ฝนตกอยู่สามมื้อสามคืนละแม่เราอะ แต่ว่ามันก็ตกบ่แห้งแล้วครับมันตกพอไปปล่อยหั่นล่ะบรรยากาศตลาดบ้านหนองแสงครับอยู่ประมาณนี้เด้อช่วงนั้นผมมาเฮ็ดหลายหลายเด้อครับ ช่วงนี้เห็ดเพิ่นจะไหวแหน่จักหน่อยนะครับเห็ดเริ่มบ่มีแล้ว เริ่มบ่มีเห็ดครับก็เหลือแหน่ก็จะเป็นเห็ดเพาะเห็ดธรรมชาติก็จะมีนิดหน่อยครับ ตลาดเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับผู้ใดผ่านไปทางตลาดช่องตะอูเนาะ ก็แวะเข้ามาเบิ่งทางตลาด บ้านหนองแสงครับเป็นตลาดน้อยตลาดชุมชนของบ้านหนองแสงเพิ่น เพิ่นขายจันทร์พุธศุกร์ครับเริ่มขายตั้งแต่แปดโมงเช้าพุ่นละ เริ่มมาตั้งร้านกัน จนฮอดบ่ายสามครับประมาณ โดยประมาณนะซ้ำกับตลาดช่องตะอูเด้อครับ นี่ล่ะอยู่ทางผ่านเลยฝนตกสามมื้อละแม่แล้ววะ สามมื้อสามคืนแล้วเห็ดก็เลยบ่ออกซ้ำบัดนี้ ฝนมันตกหลายเห็ดมันก็บ่ออกนะครับ เห็ดเพาะเห็ดอันนี้ก็แก่เร็วนะครับช่วงนี้ เอาก็ถือว่ายังพอมีได้กินนะครับจะเป็นผักจากธรรมชาติเป็นปูนงปูนาไปซั่นละเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งป่าหอยหอมหอยหอมหอยเดือนะครับจะมาเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้นะครับแอดมินก็ว่าหอยเดือมันยังบ่ทันเป็นตากินนะครับเพราะว่าหอยเดือนี่เพิ่นจะกินเห็ดไปทั่วเด้อครับเพิ่นมักกินเห็ดเนาะถ้าเป็นหอยหอมนี่เพิ่นก็จะบ่ปานใดนะครับเพิ่นจะกินพวกใบไม้ซะหลายกว่าแต่ว่าถ้าเป็นหอยเดือเพิ่นจะกินเห็ดอันตรายนำนะครับเพราะว่ามันเห็ดซัมเมอร์ปีนะครับเพิ่นจะกินไปมั่วๆย้านเพิ่นไปกินถือเห็ดพิษกับปานนั้นถ้าเป็นหอยเดือหน้าที่หอยเดือแซ่บสุดนะครับจะเป็นช่วงเอ่อเดือนพฤศจิกาธันวาครับช่วงหน้าหนาวช่วงเฮาเกี่ยวข้าวพู้นนะพี่น้องครับช่วงที่ว่ามันจะบ่มีเห็ดแล้วช่วงนั้นจะบ่มีเห็ดป่าจะมีก็เป็นเห็ดบดเห็ดกระด้างไปซั่นนะครับช่วงนั้นพอซื้อแต่ว่าช่วงนี้ก็สำหรับแอดมินนะครับแต่ว่าผู้ใดมักก็แล้วแต่นะครับสำหรับแอดมินสำหรับแอดมินบ่กินนะครับหอยเดือหน้านี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวทีมงานจะพาไปไปเที่ยวน้ำตกเพิ่นว่าน้ำตกอีหยังบุทั้งอำเภอน่าจะรวยบ่อืมน่าจะแม่นครับน่าจะเป็นอำเภอน่าจะรวยเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันครับแต่ว่าแอดมินจะบ่ลงนะครับน้ำตกเพราะว่าแอดมินบ่ไหวขึ้นบ่ไหวครับเดี๋ยวจะรอให้กำลังใจทีมงานอยู่ข้างบนเอาสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับมันฝนตกนำครับช่วงนี้ฝนตกแล้วแม่ค้าก็มาบ่ค่อยหลายลูกค้าก็บ่หลายปานใด
คนบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าแม่ค้า